คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้แอดได้เดินทางมาที่หลักกิโลนะครับหลักกิโลนำโชคนะครับซึ่งหลายคนหลายท่านก็มีโชคกับหลักกิโลแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้แอดก็ได้มาอีกนะครับเพื่อมาตามตัวเลขนะครับก็มีคนมาเซ่นไหว้ตลอดนะครับผ่านมาแล้วก็เซ่นไหว้เพราะว่าเขามีโชคมีลาภกับหลักกิโลตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแอดตามตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ชมเรื่อยๆนะครับเผื่อมีเลขในดวงใจของคุณผู้ชมนะครับของ เอฟ ซี นะครับเผื่อมีเลขที่ชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับแอดก็หลักกิโลตรงนี้นะครับก็มีหลายคนที่ได้โชคได้รางวัลแล้วก็จะมาสร้างศาลให้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่รู้จะขึ้นศาลวันไหนนะครับอ่ะอ่ะเรามาติดตามเลขหลักกิโลด้วยกันเด้อดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สุรินทร์ค่ะ
อยู่ในเมืองบ่นั่นในห้างบ่
อำเภอขวาวค่ะ
อ๋อ
เอาคือเขา
อ๋อเขาศรีนรินทร์บ่
แม่นค่ะ
อ๋อเคยไปอยู่
กสิมาขอโชคขอพรเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยแต่มักเด้อันขับมอไซค์มาจากร้อยเอ็ดโอ้ย
เนาะ
ข่อยละมักทะทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเด้อ
สู่ภาคสนามเนาะ
ค่
ทะเบียนรถหนึ่ง
งาม
ะ
เจ็ดเจ็ดแปดหรอเราลงทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดดิ
แฮง แม่นซ้ำเบิ่งแล้ว
โอ้ไปส่องเบิ่งกันสัน
ครับ
ออกมาไกลเพราะมันขั้นสีแดงๆนำเนาะ
เจฟันแม่นนะครับวันนี้มานะครับฟันดีป่ะครับ
อหย่างฟันแม่น
ฟันแม่นฟันดีป่ะงวดนี้
บ่ยังยังไม่ได้ฝันค่ะ
อ๋องวดที่แล้วได้หลายปานไหนครับงวดที่แล้ว
บ่หลายดอกค่ะ
อืมแสนสองแสนเนาะ
อุ้ยไม่ได้หนูไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
สิบยี่สิบก็พอแล้วเนาะพอพอได้
อ๋อ
เนาะ
รุ่นน้ำเขาเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
มื้อนี้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้มาถวายน้ำแดงเพื่อนค่ะ
ถวายเรื่องเพิ่นเนาะ
เอาน้ำแดงให้เพื่อนเนาะ
จ้า
อืม
วันนี้ชอบแล้วบ่
แม่
โอ
อ๋อเนี่ย
้ สองศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
สองศูนย์เจ็ดเก้า
สี่ไปสองศูนย์เจ็ดเก้า
แม่นค่ะ หนูมักตัวนั้นล่ะ
ว่ามักซี่โตเนี่ยนะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สองศูนย์เจ็ดเก้า
หนูสิจุดจั่งใดบักมันบ่อันบ่ค่ะหนูฟัง
อ๋อหนูเฝ้าอ๋อ
จุดแค่นหรอก
มารอบบังหันหนูก็บ่ได้ขอผ่านอิหยังดอกค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว ถ้าเฝ้าก็คือฝาก
เพราะว่าหนูก็ขอให้มันออก้นำเลขตามป้ายนี่แหละ
โอ
อ๋อขอเพิ่นวันก่อนได้แบบนี้บ่
ก็ค่ะ ก็ขับรถผ่านมา ก็เห็นเขาทำพิธีกันก็เลยถามว่าได้เลขตัวไหนกันบ้างคะ ก็ทุกคนก็บอกไม่ไม่ได้มีเลขตัวไหน หนูก็อธิษฐานว่า ถ้าไม่มีเลขตัวไหน หนูก็ขอให้ออกตามตามเลขที่อยู่ที่ป้ายนี้
สองเจ็ด
ใช่ค่ะ
อ๋อสองเจ็ดเต็มเต็มเลย
ใช่
อันพี่หนูฝากอันนี้น้ำฝากโศกให้หนูนะเด้อ
อ๋อได้ค่ะ ติดบนอันนี้ติดบนติดเดี๋ยวเด้อ
ลมแรงเนาะต้องไปแอบข้างหลังไหม
ลมแรงมากเลยวันนี้
พากันเบิ่งจากไสค่ะคือได้พากันนำมา
อ่า
ผมมาประจำนะครับ
ติดติดตาม
อ๋อมาประจำคือสิได้หลายเนาะค่ะ
บอค่ะบอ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 หลาย
หาหาเห็ดไหแต่เขาครับ ลองเสียงมือนะครับเด้อ
ชอบชอบตัวเลขนะคะที่
ขออีกคนนะ
ยังกับ
หลักกิโลเนาะ
สองศูนย์เจ็ดเก้า
อ๋อจุดทูป
ผู้ชมนะครับก็ดูเสื้อนะครับเสื้อก็
เอาไว้ตรงกล้วยดีกว่า
ถ้า อย่างที่แอดเห็นนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เสื้อสวยๆนะครับเดี๋ยวก็ ตากแดดตากฝนนะครับ ตากแดดตากฝนก็น่าจะไปหมดนะครับไม่มีร่มนะครับ ถ้ามี
การเลย
หลังคานะครับบังแดดบังเสื้อให้ก็น่าจะดีเนาะ คุณผู้ชมนะครับ
ทำเป็นไม่ส่องแล้วเนาะ
ค่ะ
ร้อยเอ็ด
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเก่งมากเลย มาเรื่อยๆนะครับ นับขี่มอเตอร์ไซค์มาขอเลขหลักกิโลนะครับที่จากร้อยเอ็ดนะครับโอ้ เลขทะเบียนก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับงวดก่อนหนึ่งเจ็ดน่าจะได้นะครับ งวดนี้ก็ได้สองเจ็ดอีกเนาะอ่ะ ทะเบียนรถแปดเจ็ดนะครับ โอ้แปดเจ็ด นะครับแปดเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับ เจนะครับมาจากร้อยเอ็ดนะครับ
ศูนย์เหรอคะ เหมือนหัวคนมากเลยอ่ะ อืม
ครับโอ้ศูนย์ห้าชัดๆ
หัวท่านไข่ แต่ว่าหัวท่านไข่อยู่ข้างล่างนะ
อ่ะช่องอื่นนะคะ
มีหลายซองด้วยจ้าเด้อ
เป็นฟิวแล้วลุงกดหายเนาะ
ได้ค่ะ
แค่ดูดีครับคือแต่ครับ
วันหน้าคนมากเลย
ไม่ค่ะหนูอยู่นี่
ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ
หนูเป็นครู่มาเป็นครู่แล้วเรียนงานอยู่เรียนแล้ว
ครับดูดีเลย
ค่ะ
ดังๆเอามาฝากแหน่
อ่ะ
ข้าไปฟันดี คือคู่
ครูกระแตค่ะ
โอ้คุณครูเป็นคุณครูพร้อมข่อยมาจอดเด้นี่อัน
โอ้คู่กระแต
สู่ชีวิตคือคอยเลย
ดูจากช่องไหนเนาะบ้างเนาะ
อ่านางน้อยชาแนล
อืม
อ๋อ
แล้วก็เอ็มฟิวเนาะ
เอ็นฟิลค่ะ
ดู channel วันนี้ channel เนาะ
ครับ ขุมทรัพย์
ค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาคนะคะ
พญานาคนะครับเนาะ
ค่ะ
ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าได้ได้ตัวเลขจากหลักกิโลเนาะ
ใช่ค่ะ
สองเจ็ดเจ็ดสองดูจาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ช่อง YouTube เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เบิกมาคนเดียวด้วย
ครับ เดินทางมาจาก
ค่ะ
ร้อยเอ็ดโอ้
ร้อยเอ็ด
อืมร้อยเอ็ดอะไกลมาก
ไกลมากเลยครับ
มา
ไกลมาก
เลยอะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่สิบโมงค่ะ
อ๋
สิบโมง
สิบโมงตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
อ
แสดงว่าขับรถเร็วมากนะคะ
ไม่เร็วนะ
โอ้โหนี่แค่เที่ยงเอง
เคยเคยมาไหมคะ
เคยค่ะ ผ่านเส้นทางนี้ประจำเพราะเป็นเส้นทางกลับบ้าน
อ๋อผ่าน อ๋อ
สุวรรณภูมิรัตน
ร้อยเอ็ดค่ะ
ทำอืมทำอะไร
สนม
เอ่อโพนทรายกับ
ครับเนี่ย
โพนชัย
ค่ะ
อ่าทำงานอะไรครับเกี่ยวกับ
ไม่บอก
ไม่บอกโอเคไม่เป็นไรจ้ะ
อ่าได้ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เราไม่บอก
บอกแค่โชคก็พอละ
ครับ
ตัวเลขก็พอเลยเนาะ
เคยเคยฝันเห็นเอ่อหลักกิโลไหมคะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยเนาะ
ไม่เคยค่ะ
แต่ว่าได้โชคได้ลาภนี่ก็คือจาก
ครับ
ก็เลยจะได้อยู่ดูเลยเนาะ
เนาะดูให้เสร็จก่อนดูให้จบก่อนค่อยไปค่ะ
ต้องเอา
เหมือนเก้าแปดไหม
เอาโชคเอา
เอาโชคเอาลาภก่อนเนาะเก้ามาแล้วเนาะตัวหนึ่ง
ลาภมาพร้อมกัน
เก้าอะไรเก้า
ยังยังไม่เห็นอ่ะ อีกตัวหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้ให้เสร็จ
ครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับจับตัวเลขที่ชอบไว้เลยนะครับหลักกิโลนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเลขในประมาณนี้นะครับ
ข้างล่าง
แอดคิดว่าน่าจะมาอีกเหมือนเดิมนะครับเลขหลักกิโลเนาะ
เจ็ดกำลังส่อง มองไม่เห็นตัวเลข
เข้าทุกงวดจริงๆ สิบสี่สิบห้างวดแล้วครับสิบสี่สิบห้าสิบหกงวดแล้วนะครับไม่เคยพลาดเลขหลักกิโล
เก้ามาแล้วตัวหนึ่ง
ก็รอคนที่จะขึ้น ขึ้นศาลนะครับให้หลักกิโลที่นี่นะครับให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผู้ที่เสียชีวิตไปนะครับก็จะมีศาลนะครับก็มี ผู้ที่มีโชคมีลาภนะครับจะขึ้นตั้งศาลให้ไม่รู้วันไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับรอติดตามทางช่อง YouTube เอานะครับเพื่อจะได้ตัวเลขเด็ดๆแต่วันนี้เบื้องต้นเราก็จะมาขอเลขอีกนะครับกับพี่มาจาก อ่าเดินทางขี่มอเตอร์ไซค์มาจากร้อยเอ็ดนะครับ เจมาจากยโสได้ตัวเลขแล้วบ่
ค่ะ
ได้ตัวเลขหรือยัง
ก็เอาตามหลักกิโลนั่นแหละ
อะไรเลขหลักกิโลอะไรเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ
สองหนูชอบสองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้าโอ้ด้านบนเนาะสองศูนย์
ใช่ค่ะ แล้วก็เลขทูปหนูมองว่าเป็นเก้าศูนย์เก้านะคะ
อะไรเลข เก้าศูนย์เก้าบ่
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้จะเดินทางต่อแล้ว
ใช่ค่ะ จะเดินทางต่อไปสุรินทร์แล้วค่ะ
สุรินทร์แล้วมาจากร้อยเอ็ดเนาะ
โพนทรายค่ะ
โพนทราย
โพนทรายค่ะ
โพนทรายอำเภออะไรนะโพนทรายจังหวัด
อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้จ้ะโอ้เดินทางปลอดภัยเด้อ
บ๊ายบายค่ะ
จ้ะคอยเฮงให้รวยถูกเลขตลอดด้วย
ค่ะ
จ้ะ ครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะตัวเลขนะครับร้อนมากเลยครับ เมื่อกี้นี้เครื่องดับเลยนะครับเก้าศูนย์เก้า อ่ะดูเอานะครับ เก้าศูนย์เก้า แต่คุณพี่มาจาก ร้อยเอ็ดนะครับโพนทรายร้อยเอ็ดนะครับก็ชอบเลข คู่กับเลขนี้นะ ครับ ชอบเลขนี้นะคุณผู้ชมนะครับ สองศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะ ครับแล้วแต่เราจะชอบเด้อนะครับอ่ะด้านนี้นะครับอ่ะ ด้านนี้จะเป็นห้าศูนย์นะครับหนึ่งหกห้าศูนย์กับหนึ่งหกหนึ่งหกกับห้าศูนย์นะครับด้านนี้เนาะ ครับยังไงก็มา แน่นอนครับ
ครับครับผู้ชมนะครับ ก็
นะครับก็มา เรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ผู้ชมนะครับก็มาสรุปตัวเลขกันนะครับที่หลักกิโลอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับขออนุญาตสรุปตัวเลขนิดนึงนะครับด้านนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ เอฟ ซี ได้ดูแบบจะได้จำแม่นๆนะครับ เนี่ย ครับนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ครับสวัสดีครับผม นะครับเนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปดนะครับคุณผู้ชมหนึ่งแปดสองเจ็ดที่ออกไปนะครับหนึ่งแปดกับสองเจ็ดที่ออกไปแล้วนี้ก็จะเป็น ตรงกลางนะครับคุณผู้ชมตรงกลางก็จะมี สองศูนย์เจ็ดเก้า สองศูนย์เจ็ดเก้าล่างก็สองเจ็ดที่ออกไปแล้วนะครับอ่าด้านนู้นนะครับด้านทางนู้นนะฮะ ด้านทางนู้นก็จะเป็นหนึ่งหกกับห้าศูนย์นะครับจนจะจำได้เลยนะครับเลขหลักกิโลนะฮะตอนนี้แอดจะจำได้แล้วนะครับเลข เลขทูบนะครับเลขทูบที่จุดได้นะครับนะเลขทูบที่จุดได้มองเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ เก้าศูนย์เก้าหรือ เก้าหกเก้านะครับอ่ะ เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับ เลขของคุณพี่เขาชอบเมื่อสักครู่นี้นะเจเขาชอบเมื่อกี้นี้ครับ ถูกเลขทุกงวดด้วยนะครับนะก็เลขที่ชอบก็สองเก้า เจ็ดเก้านะครับ สองศูนย์เจ็ดเก้าขออภัยด้วยสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับหรือเจ็ด แปด หรือเจ็ดเจ็ดแปดนะครับอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับอ่ะสำหรับสรุปตัวเลขในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชม นะครับอ่ะเนี่ยฮะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแนวทาง ครับสำหรับวันนี้ก็ลำลากันไปนะครับแคปหน้าจอไว้ดูด้วยนะครับคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ดูด้วยเลขหลักกิโลนะครับประมาณนี้นะครับด้านซ้ายขวาก็อยู่ในสมุดนี้หมดแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้ดูด้วยนะครับอ่ะ ถ้าจะดูเลขหลักกิโลก็ต้องดูตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเข้าทุกงวดจริงๆนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับเข้ามากี่งวดแล้วเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูซ่าเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับใตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาสร้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับอินทรีย์ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ